ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน
โอ้ยเกือบชนแน่ เมื่อเช้านี้กะทิก็ขับรถไปคุยกับฟุตบาทมารอบนึงแล้ว ดีนะที่ทำประกันภัยชั้นหนึ่งเอาไว้อะเลยอุ่นใจได้ แล้วคุณล่ะคะทำประกันภัยกันไว้หรือยัง เชื่อกะทิเถอะค่ะว่าทำเอาไว้อุ่นใจในทุกเส้นทางจริงๆ แล้วกะทิจะบอกว่าตอนนี้นะคะ มงคลออโต้เซอร์วิส ร่วมจับมือกับ InsureFriend Broker สามารถผ่อนประกันได้นานถึง สิบสอง เดือน และที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบ ครบทุกบริการอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องประกันภัยไว้ใจเพื่อนคนนี้ ชั้นหนึ่งไม่ไหว ชั้นสามมีติดไว้ก็ยังดี ไปไหนมาไหน อุ่นใจในทุกเส้นทางจ้ะ แล้วยังไงนะคะ เจอกันกับกะทิที่มงคลออโต้เซอร์วิส ถ้าชอบฝากกดไลค์กดถูกใจให้กะทิด้วยนะคะ เราเจอกัน บ๊ายบาย กะทิจะบอกว่ารีบๆมาทำกันนะ เดี๋ยวในวันแม่นี้ เราจะได้พาคุณแม่ไปเที่ยวอย่างสบายใจ โดยที่ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น รีบมานะรีบมานะ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่